ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน การงานอาจมีคนทิ้งภาระเรื่องงานไว้ให้คุณทำในช่วงนี้ ซึ่งคุณเองก็ไม่สามารถหาคนมาช่วยแบ่งเบาภาระได้ในช่วงนี้ จำเป็นต้องอดทนทำงานหนักไปก่อน หรือในช่วงนี้อาจมีคนลาออกไป ทำให้คุณต้องรับภาระหน้าที่จากคนนั้นมาแทน แต่ก็อดทนแค่สักพักเท่านั้น เพราะผ่านช่วงนี้ไปได้ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นเอง การเงิน คุณจะเริ่มกลับมาจำกัดค่าใช้จ่ายมากขึ้น เพราะคุณเริ่มที่จะมีเป้าหมายในการเก็บหอมรอมริบอยู่บ้างแล้ว ส่วนใครที่มีลูกหนี้อยู่แล้ว ไปทวงหนี้ตอนนี้ก็อาจจะต้องทำใจสักหน่อย เพราะคุณจะยังไม่ได้เงินของตัวเองคืน เรื่องของความรัก ความรักของคนโสด อาจมีคนเข้ามาหยอดคุณอยู่บ้าง แต่คุณไม่ได้รู้สึกอะไร หรือสนใจเขาคนนั้นสักเท่าไหร่ เลยเลือกที่จะทำเย็นชาใส่เขาไป ส่วนคนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้ อาจจะได้มีเวลาส่วนตัวร่วมกันมากขึ้น เรื่องของสุขภาพ คุณจะรู้สึกเหนื่อย นอนเท่าไหร่ก็ไม่พอสักที